สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้ได้เมนูแบบแซ่บๆมาสู่กินจ้า มากินกันเลย บักม่วงน้ำปลาหวาน อืม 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 แซ่บเป็นตาหน่าย อืม พริกผงข้าวคั่ว อืม อืม สำหรับคนมักก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนบ่มัก ว่ากินแบบเสียงจับจับจับมันแบบว่าคันกินบักส้มน้ำลายมันสิฟุ้งกับพุ่งปากกันไหมอืม อืม พี่น้อง ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีที่ใดบุ บักม่วงขอกินแต่หน่วยซ้ำนี่ล่ะ อืม มันจังแซ่บ หน่วยใหญ่ไปกว่านี้มันส้ม เบิ่งหน้าความฟินฉันโลด อืม อืม อืมละมุนละไมมาก น้ำปลาหวาน ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกนำเด้อค่ะ มันจะได้แบบนัวๆนำนะ อืม น้ำปลาผงชูรสอย่าขาด น้ำตาลเนี่ย สามช้อน สามช้อนเป็นแบบ อืมกะเบิ่งเอาว่าเฮาเฮาแซ่บประมาณใดอะ เฮาแซ่บประมาณใดก็คือประมาณนั้น เฮาอย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเฮาสิแซ่บคือเขาเฮาสิเฮ็ดคือเขาแบบนี้ รสชาติมันบ่คือกันซุคนนะแซ่บที่เราเฮาแซ่บแบบใดเฮาก็เอาแบบนั้นล่ะ อืมอืมแซ่บไผแซ่บมันพี่น้องเอ้ยทางอื่นหนาวบ่ค่ะพูดล่ะโอ้ยเฮียนขอยจะว่ายังมาอื้อลุมตุ่มคำอยู่เว้ย <laughs> มาแต่ละบาทแม่อีหยังก็ได้หมองอื่นหนาวบ่ค่ะขอนแก่นบ้านหนูกะกะหนาวอยู่แต่บ่หนาวปานใดอืมกูมาสร้างหมาแท้หรอเฮ้ยมึงอย่านะขออภัยในความแบบด่าหมาพี่น้องบังอาจมากเลย เข้ามาในเฮียนข่อยเซยเฮียนข่อยมีหมาเฮียนน้องมีหมาหมาน้องนอนอยู่หน้าบ้าน เข้ามาหาตัวเพื่อมาหาเรื่องหมาข่อย อืม เอามึงซะบ่ โอ้ย พี่น้อง ขอประทานโทษขอประทานอภัยพี่น้อง ตูนพอแล้วลูก ขอประทานโทษประทานอภัยพี่น้อง ไว้คลิปหน้าก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสิไปจัดการหมาจะเข้าก่อนศูนย์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันได้ด้วยค่ะ ไปสุคลิปสุคลิปสุคลิปขอบคุณค่ะ